ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงปรารภเรื่องปฏิจจสมุปบาทในช่วงต่อไป ในวันก่อนได้พูดถึงอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิด สลายตนะ วันก่อนก็มาถึงนามรูป คำว่านามรูปก็หมายความว่า ในส่วนของกายภาพกับในส่วนของจิต มารวมกันก็กลายเป็นชีวิต การนับชีวิตจึงนับมาตรงนี้ ในตรงนี้เรียกว่าความเกิด เราจะเห็นว่าในช่วงปฏิจจสมุปบาทมีความเกิดอยู่สองจุด จุดหนึ่งก็คือจุดตอนปลาย จุดหนึ่งก็คือจุดตอนต้นในช่วงที่สี่ที่เราเรียกว่านามรูปเนี่ย ก็คือเป็นผลรวมของกิเลสกรรมแล้วก็วิญญาณ ก็มาสร้างขึ้นเป็นชาติ ทีนี้มีปัญหาที่น่าทำความเข้าใจอยู่ประการหนึ่งคือคำว่าชาติ เวลานี้มีการอธิบายกันก็ค่อนข้างอุตลุดดีพอสมควร คือไปพูดไปในทำนองคล้ายๆกับความคิดเราแต่ละวันเนี่ยเราเกิดตายเกิดตายเกิดตายเนี่ย คือมันเกิดจากความคิดอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากเป็นโน้นแล้วเมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เรียกว่าอธิบายว่าตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าความเกิด แล้วก็มีการศึกษากันแพร่หลายกว้างขวาง ซึ่งถ้าเราศึกษาถึงที่ไปที่มาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับหลักที่พระเจ้าทรงแสดง มันก็เหมือนกับศีลข้อที่สามนะฮะ ศีลข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี การงดเว้นจากการประพฤติผิด ในกาม ท่านจะทับศัพท์ลงไปเลย คือไม่ได้พูดถึงของที่ใคร่ที่ปรารถนา เพราะอะไรเพราะว่า พวกของเนี่ย นอกจากเรื่องเพศ มันจะไปอยู่ในข้อที่สองทั้งหมดแล้ว มันเป็นทรัพย์ สถานะของมันเป็นทรัพย์ เช่นว่าไปอะไรล่ะหยิบฉวยปากกาเพื่อนหยิบฉวยผ้าเช็ดหน้าเพื่อนหยิบฉวยนาฬิกาคนอื่นเนี่ยมันเป็นอทินนาทาน มันไม่ได้เป็นกาเมสุมิจฉาจาร บางกาเมสุมิจฉาจารจะหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น จำแนกผู้หญิงผู้ชายเป็น20ประเภทอะไรต่ออะไรเนี่ย จะพูดเรื่องเพศอย่างเดียว พูดง่ายๆถ้าเราดูง่ายๆจริงว่าพูดจากแรงผลักดันของกามราคะเพียงอย่างเดียว แต่ว่าของรักใคร่อย่างอื่นเนี่ยมันจะเกิดโลภะ ของสวยงามของคนอื่นเราอยากได้มาประดับประดามาตกแต่งแล้วก็หยิบฉวยเอา ก็ถือเป็นการละเมิดแต่มันเป็นอทินนาทาน ไม่ใช่เป็นกาเมสุมิจฉาจาร เพราะการศึกษาธรรมะเนี่ยประเด็นสำคัญว่าอัตถะกับพยัญชนะ เอาเฉพาะที่พระพุทธเจ้าท่านว่าหรืออรรถกถาจารย์ว่าก็บอกไปว่าตรงนี้อรรถกถาจารย์ท่านว่าอย่างนี้ แต่การพูดชาติในเรื่องของความคิด คิดเป็นนั่นคิดเป็นนี้คิดเป็นโน้นแล้วก็ถือว่าเป็นชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ย มากไปนะฮะพูดมากไป แล้วก็ไม่มีที่ไปที่มาอะไร ปัญหาสำคัญว่าอัตถะอย่างนี้คือเนื้อหาอย่างนี้พยัญชนะเป็นอย่างนี้ คือพยัญชนะบางอย่างที่มีความสลับซับซ้อนเนี่ย และยากต่อการจะสื่อสารยากต่อการจะอธิบายว่าเนื้อหาสาระจริงๆเนี่ย จะเข้าใจกันได้ยังไงเช่นคำว่านิพพานเนี่ยพยัญชนะมันต้องเยอะ เพราะนิพพานไม่ใช่ภาษาอธิบาย มันเป็นภาษาสัมผัสตรงของตัวตนบุคคลแต่ละคนซึ่งที่จริงเนี่ยเรื่องอื่นเราก็มีอยู่แต่เราไม่สังเกตเอง การเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสูดดมด้วยจมูกลิ้มด้วยลิ้นถูกต้องด้วยกายคือรู้เรารู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย เรารู้เฉพาะตัวเรา ดูง่ายๆนะฮะดูง่ายๆแต่ง่ายที่สุดก็คือ ไอ้เหม็นหอมหรือว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ย เรารู้ด้วยจมูกของเราเรารู้ด้วยลิ้นของเรา แล้วไม่มีใครอธิบายได้นะว่าเหม็นเท่านั้นเหม็นอย่างนี้เหม็นอย่างโน้น หรือหวานหอมอย่างนั้นหวานเปรี้ยวเค็มมันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่อธิบายไม่ได้ เพราะเจอขืนอธิบายเนี่ย คนก็ไม่เข้าใจอย่างนั้นเองนอกจากว่าเขาต้องชิมเองเขาจะต้องดมเองนิพพานเองก็มีลักษณะอย่างนั้น นิพพานจึงมีพยัญชนะเยอะ แต่อรรถะที่จริงก็มีอย่างเดียวเพียงแต่ว่าสื่อสารด้วยพยัญชนะมาก แล้วก็มักจะใช้เป็นรูปธรรม เพื่อให้เราเข้าใจได้นะเช่นการไม่มีอะไรการสละเนี่ยการถ่ายถอน การดับความสิ้นแห่งตัณหาการทำลายความเมาอะไรต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะของรูปธรรม ที่ต้องการจะสื่อสารให้เกิดความเข้าใจ แต่ว่าเกิดเนี่ยที่จริงมันเป็นคำตรงๆเกิดก็คือเกิดอ่ะ คนเกิดสัตว์เกิดแมวเกิดสุนัขเกิดอะไรต่ออะไรก็เหมือนกันนะอธิบายอย่างนั้น พระพุทธเจ้าอธิบายไว้โดยภาษาอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช้ในกรณีอื่นนะ ถ้าใช้อีกกรณีหนึ่งก็ชาติสงสารคือการหมุนวน ตายแล้วตายอีกนะตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดแต่เนี้ยก็จะใช้ในลักษณะอย่าง เพราะคำว่าชาติที่ทรงแสดงจึงทรงอธิบายไว้เองนะฮะ เช่นพระสูตรทั้งหลายมีมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นต้นนะเป็นต้น ถือว่ามีเยอะ แต่ว่าที่เราคุ้นๆเนี่ย เราคุ้นๆกันให้ลองสังเกตว่า คือการจะไขอธิบายขยายออกไปเนี่ย เช่นชาติความเกิดเป็นทุกข์ชราความแก่เป็นทุกข์มรณะความตายเป็นทุกข์เนี่ยปัญหาว่าถ้าเราถามว่าชาติคืออะไรเนี่ยชราคืออะไรดูตรงนั้นไม่ได้ เพราะไม่อธิบายไว้ทำไมไม่อธิบายล่ะ เป็นการเทศกับคนระดับพระปัญจวัคคีย์คือท่านเป็นนักบวชแล้วไม่ต้องไปอธิบายวิจิตรพิสดารอย่างนั้น แต่ทีนี้บางทีเนี่ยมีทั้งพระทั้งชาวบ้านแล้วก็คนหลากหลาย คำคำเดียวเนี่ยจะทรงไขขยายความอธิบายออกไปโดยวิจิตรพิสดาร เพราะคำว่าชาติความเกิดอย่างที่ทรงแสดงไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย ทรงตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็ตอบเองนะฮะว่ากตเมจะภิกขเวชาติ ตุกรภิกษุทั้งหลายชาติ คือชาตินะฮะ เป็นอย่างไร แล้วก็ทรงอธิบายเองว่ายาเตสังเตสังสตานังตัมหิตัมหิสตนิกาเยชาติ สัญชาติ โอกัตตินิปปติอภินิปปติขันธานังปาตุปาโวอายตนานังปฏิลาโภอยังวุจติภิกขเวชาติ คำว่าชาติแปลว่าความเกิดสัญชาติแปลว่าเกิดพร้อมคือ มีอายตนะสมบูรณ์คล้ายๆกับว่า คนเราที่ถือไปสนธิในครรภ์แล้วมันก็เกิดพร้อมกันพอผสมปั๊บยังก็ถือว่าเกิดแล้วนะฮะปฐมจิตปฐมวิญญาณเนี่ย แต่สมมติว่าพระไปปรุงยาให้ ผู้หญิงที่เขามีครรภ์ แล้วก็ทำเด็กตายเนี่ยปรับอาบัตินะฮะปรับอาบัติปาราชิกเลยคือฆ่าคนเลย ก็เรียกว่านับจากปฐมจิตปฐมวิญญาณแม้แต่ว่าพระที่จะบวชเขานับ20ปีจริงๆในพระบาลีนะฮะ เรานับตั้งแต่ปฐมจิตปฐมวิญญาณก็ประมาณ9เดือนหรือ8เดือนนะฮะแล้วแต่หมอก็จะบอกว่าเด็กคนนี้อยู่ในครรภ์กี่เดือนแล้วก็นับได้ทั้งหมดฮะ แต่ว่าพอมาถึงบ้านเราเรารู้สึกมันมากไปคือว่าก็ขอต่อเพราะว่ารูปร่างมันยังไม่เป็นคนนะฮะ ขอเพียง6เดือนเอาในครรภ์เพียง6เดือนใส่เข้าไปสมมติว่าอายุ19 ปี6เดือนอย่างเนี้ยแล้วในครรภ์ใส่ก็6เดือนบวชได้19ปี7เดือนเอาในครรภ์ใส่ก็5เดือน6เดือนคือ ยิ่งเศษมากนี่ไม่แปลกนะฮะแต่ว่าเศษอย่างน้อยเนี่ย19ปี6เดือนเนี่ยบวชได้ เอาในครรภ์ใส่เข้าไปอีก6 เดือน แต่พระบาลีอนุมัตินะอนุมัติให้ใส่ได้ทั้งหมดเลย ก็เรียกปฐมจิตปฐมวิญญาณคือนับความเป็นมนุษย์กันที่ตรงนั้น ทีนี้ก็เพื่ออธิบายว่ามันก็ผ่านพัฒนาการมาเป็นสัญชาติคือเกิดอายตนะพร้อมขึ้นมาทันทีทันใด แล้วก็ โอกัตติแปลว่าความหยั่งลง มันเป็นอะไรล่ะ คือชลาภุชะหรืออัณฑชะ คือเกิดในครรภ์หรือเกิดในไข่เนี่ยเป็นอาการที่หยั่งลง แล้วก็นิปติก็แปลว่าการบังเกิด ก็ได้แก่พวก เป็นสนธิแบบ พวกเชื้อไวรัสทั้งหลายพวกเชื้อโรคทั้งหลายเนี่ย แล้วก็อภินิพติ คือการเกิดเฉพาะ ได้แก่โอปปาติกะ พวกนี้จะเกิดมาแล้วเป็นเทวดาเป็นอะไรเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายเป็นพรหมในทันทีทันใด ดังนั้นท่านจึงบอกว่าขันธานังปาตุภาโวอายตนานังปฏิลาโภความปรากฏขึ้นแห่งขันธ์การได้อายตนะครบในหมู่สัตว์นั้นๆของเราสัตว์นั้นๆอันใด นี้เราเรียกว่าความเกิด ความเกิดจึงต้องหมายถึงเกิดในกำเนิดสี่เท่านั้นไม่ใช้ในความหมายอื่นนะฮะ ไม่ใช้ในความหมายอื่น ถ้าในใช้ในความหมายอื่น ก็ต้องมีคำอื่นเข้ามาประกอบ เช่นขัตติยชาติอย่างเงี้ย เป็นชาติแห่งกษัตริย์อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะคือคำอื่นเข้ามาอยู่ด้วย แต่ถ้าใช้คำว่าชาติเฉยๆแล้วจะหมายถึงการเกิดในกำเนิดทั้งสี่ เพราะการเกิดในกำเนิดทั้งสี่ก็นับตั้งแต่ปฏิสนธิก็แล้วแต่นะฮะอยู่ในครรภ์ในไข่ในของสกปรกในโดยผุดขึ้นก็นับที่เกิดตรงนั้น ทีนี้เมื่อเกิดแล้วก็ได้อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจในครบ มันก็กลายเป็น อายตนะภายในหกนี่ครบบริบูรณ์ ทีนี้พวกนี้ก็เห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหูสูดดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งด้วยกายนะครับ มันก็กลายเป็นความรู้ แต่ถ้าข้างนอกเนี่ยถ้าเรานับข้างนอกนะฮะไม่นับข้างในเนี่ย บางทีก็ต้องเอาวิญญาณก่อนตรงนี้ที่จริงมันเป็นวิธีวิญญาณแหละก็ความรู้ แต่ว่า ช่วงนี้ยังพูดเรื่องใน เรื่อง ตอนขณะอยู่ในครรภ์อยู่ คือในครรภ์มันก็เปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆจนแตกเป็นกิ่งก้านสาขาแล้วก็ได้อายตนะครบขึ้นมาเนี่ย พอถึงจุดนั้นมันก็ ทำให้แก่เกิดเป็นการกระทบระหว่างอายตนะภายในภายนอกวิญญาณก็มีการกระทบกันอย่างที่เรากระทบทุกวันนะนะ เราเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องเย็นร้อนนอนแข็ง แล้วก็สำแดงอาการเหมือนกันทั่วไปทั่วโลก มีรู้จัก มีไม่รู้จัก มีรู้จักแล้วก็ชอบมีรู้จักแล้วก็ไม่ชอบมีรู้จักแล้วก็ดีใจรู้จักแล้วก็เสียใจ รู้จักตกใจรู้จักกลัวรู้จักอะไรต่างๆก็แล้วแต่ คือมันภายในใจเราเนี่ยมันมีสัญญากับความจำเอาไว้ แล้วมีความสุขความทุกข์ที่เราเคยสัมผัสจากบุคคลเหล่านั้น เพราะท่าทีต่อสิ่งต่อคนสัตว์ที่เราสัมผัสน่ะ มันจะต่างกันเสมอ ไอ้ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าธรรมชาติของสัตว์โลกมันอยากรู้ พอไม่รู้มันเกิดสงสัยคืออยากรู้ อยากรู้ก็พยายามศึกษาที่จะให้รู้ พอรู้แล้วเราก็ได้สัมผัสเขา นะเกิดชอบหรือไม่ชอบ แล้วก็จำความชอบไม่ชอบนั้นๆเอาไว้ เราจะเห็นว่าตัวชอบเนี่ยเป็นเหตุเราเกิดความสุขตัวไม่ชอบเป็นเหตุเราเกิดความทุกข์แล้วเราก็จำไว้ พอเราเห็นปั๊บเนี่ยเราจึงชอบไม่ชอบพร้อมด้วย เป็นทุกข์ มันเหมือนกับติดกันนะฮะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับติดกัน มันก็ที่จริงเป็นกระบวนการของธรรมชาติ แต่ข้อที่ไม่ควรลืมก็คือว่าจากจุดที่เราเริ่มต้นมาจากอวิชชาเนี่ย เราสัมผัสโลกแล้วมันไปเพิ่มกิเลส เพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกรักชัง พอรักมันจะเพิ่มกิเลสประเภทโลภะประเภทราคะประเภทคว้าเข้ามาหานะฮะ เพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็น แต่ตรงนี้มันต้องสัมผัสก่อน ต้องกระทบก่อนนะคล้ายๆกับ ชอบเนี่ยมันต้องชิมก่อน หรือชอบกลิ่นอย่างเงี้ยต้องดมก่อน ชอบรูปอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องเห็นก่อน ชอบเสียงอย่างเงี้ยต้องได้ยินก่อน และในที่สุดมันก็เกิด เก็บความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ ก็กลายเป็น ตรงนี้ท่านไม่นับปัญญานะฮะเราท่านก็นับแค่สัมผัส สัมผัสตกลงเราในโลกเราเราก็มีสัมผัสหก เรียกเต็มเต็มเรียกเต็มยศเต็มที่เขานะฮะตามกระบวนการของภาษาสัมผัสจริงๆเนี่ย เขาเรียกว่าจักขุสัมผัสสชาเวทนาความเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นทางเกิดกิเลสหรือเกิดธรรมะก็ได้ก็ไม่รู้อะไร หมายความสายกิเลสนี่เกิดราคะก็ได้เกิดโลภะก็ได้โทสะก็ได้โมหะก็ได้ริษยาก็ได้ สายธรรมะเกิดความเมตตาก็ได้กรุณาก็ได้เกิด สงสารเกิดมุทิตาอะไรก็แล้วแต่คือมันจะเกิดด้านดีเกิดไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเกิดไม่ยินดียินร้ายอะไรก็แล้วแต่ มันก็ขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะของเราอย่างหนึ่งแล้วขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่เราเก็บสะสมไว้ไปในใจอีกอย่างหนึ่ง แล้วกิริยาอาการการแสดงออกของสิ่งเหล่านั้น ที่มากระทบประสาทสัมผัสเราเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือองค์ประกอบต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ สามารถจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดของเราได้นะฮะยกตัวอย่างเช่น คนก็เคยทำให้เราโกรธหรือขณะนั้นเนี่ยก็ทำให้เราโกรธ เราโกรธมากเลยก็ถือไม้ไปจะทุบตีเขาอะไรเนี่ย แต่เขาแสดงความสำนึกผิดยกมือไหว้ทำตาละห้อยแบบสำนึกผิดขอขมาโทษอะไรอะไร คือแรงโทสะเนี่ยมันจะอ่อนเอง แล้วก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ พูดถึงเรื่องนี้ก็ได้ยินข่าวที่ จะยกเลิกการใช้ไม้เรียวในโรงเรียนนั่นนะฮะ คือมาฟังก็ดูหน่อยหนึ่งฟังก็อภิปรายกันนะ คือคนที่ไม่สอนจริงเนี่ยจะไม่อยู่ภาคสนามหลากหลายเนี่ยจะพูดไปอย่างหนึ่ง แต่คนที่เจอภาคสนามมาสอนนักเรียนหลายชั้นหลายวัยโดยเฉพาะวัยเด็กเนี่ยมันจะมองไปอีกอย่างหนึ่ง คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเอามาวุ่นวายขนาดนั้นนะ ไม้เรียวเนี่ยเป็นมาตรการสุดท้ายมันมีไว้มันไม่ได้เสียหายอะไร แต่ไม่มีเนี่ยเมื่อถึงคราวว่ามาตรการทั้งอื่นหมดแล้วเนี่ยทำยังไง มันอย่าลืมนะฮะ20 ปี 30 ปีไม่เคยใช้ก็ได้จะแปลกอะไร แล้วก็มีไว้มันเสียหายอะไร เพราะมันจะไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรแก่ใครเลย ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์เวลาถือไม้เรียว ทีนี้ถ้ามาตรการสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีนี่เอาไม่อยู่นะคนนะพูดเป็นเล่นนะ คนไม่ไปคลุกคลีกับเด็กเนี่ยไม่รู้เอง คนต้องคลุกคลีเยอะ แล้วคนที่พูดเนี่ยคือเราก็ดูว่าพวกนี้มีประสบการณ์ในการสอนเด็กน้อยไป คือรู้จักเด็กน้อยไป เด็กนี่มันเปอร์เซ็นต์สูงเยอะสูงมากเนี่ยไม่ต้องใช้ไม้เรียวเลย แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องเงื้อมืออาจจะต้องใช้อะไรบ้างนะต้องใช้ขู่บ้างอย่าใช้ลงโทษบ้าง มันอย่าลืมมานิคหะปักหะของพระพุทธเจ้านะ พระเจ้ากับสามเณรเนี่ยยังมีทัณฑกรรม มาฝึกเณรเนี่ยมีทัณฑกรรมมีลงโทษทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแต่ไม่ใช่เคี่ยนหรอกฮะหมายความลงโทษให้ถูพื้นให้กวาดขยะให้ล้างส้วมให้อะไรแต่อะไรเนี่ย จะมีมาตรการในการลงโทษ เป็นการฝึกปรือให้เกิดสัญชาตญาณใหม่ขึ้นมา มันไม่ใช่ว่า ไปเห่อตามฝรั่งเขา ไอ้เด็กฝรั่งมันยิงพ่อแม่แล้วดูข่าวหรือเปล่าเรา ตามอะไรมานักหนาแล้วฝรั่งอ่ะ ทำไมไม่มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองมั่งอ่ะ คิดตัวเองได้นะ คือเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่การไม่มีเนี่ย พอถึงบทสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยมันก็มีปัญหา ก็เหมือนกับโทษอะไรต่างๆในบ้านในเมืองเนี่ยโทษหนักๆเช่นสมมติว่าโทษประหารเนี่ย ก็ประหารที่ไหนอ่ะ แต่ว่าถ้ามีไอ้พวกหนักๆเข้ามาในบ้านเมืองก็จำเป็นต้องใช้เนี่ย ก็ต้องมีอะไรสำหรับใช้อย่างหนึ่ง ปัญหาเหล่านี้บางเรื่องเนี่ย คือเราไปใช้ความคิดความเห็น เฉพาะกรณีไม่ได้เพราะว่าภาคสนามเนี่ยมันหลายกรณี ทีนี้เวลายกตัวอย่างตัวเองหรือว่าเป็นผู้อำนวยการไม่ได้สอนเด็กนี่นะ ก็แน่นอนแหละ ในสมัยก่อนเนี่ยก็สอนแต่ต่อมาก็เป็นผู้อำนวยการก็พูดได้อีกเรื่องหนึ่ง คือยังนึกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่วันก่อนเนี่ยอาจารย์อะไรสำเริงนินประดิษฐ์อะไรเนี่ยพูดนั่นมีเหตุผล ตัวเองเคยผ่านการเป็นครูใหญ่ผ่านเป็นครูน้อยผ่านสอนอะไรอะไรมาสารพัด แล้วก็พูดจาในทางประนีประนอม อันนี้ก็คืออะไรคือลักษณะของอารมณ์ ที่มันสัมผัสแล้วเนี่ยมันเกิดเวทนา ทีนี้ไอ้สัมผัสบางอย่างเนี่ย เวทนาบางอย่างเนี่ยไม่สามารถกระตุ้นอะไรได้ สำหรับคนบางคน นะมาตรการเราจะเห็นว่าขณะนี้อย่างลองดูบ้านเมืองเราอะ เวนี้โทษยาบ้าเนี่ยเขาประหารนะลงตัดสินประหารลงข่าวเยอะเห็นใครก็กลัว นั่นคือมาตรการเฉยๆแต่ว่ามาตรการเหล่านั้นแหละบางทีมันก็ขู่อะไรเขาไม่ได้เลย แต่เขารู้ว่าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีจริง ประหารเสร็จแล้วก็ลดลงจำคุกตลอดชีวิตทำความดีก็ลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆ เพราะงั้นมีไว้ขู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร คือหลักการฝึกคนเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ใช้คำว่านิกันเทศนิกันห้าระหังประกันเทศประกันห้าระหัง จะข่มคนที่ควรข่ม ยกย่องคนที่ควรยกย่องหรือการฝึกปรือคนมันจะต้องมีอย่างนั้นทั้งสองอย่าง ใจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้คือยังชอบใจแนวคติโบราณ สระน้ำลูกยอกอไผ่นี่ไพเราะมาก มันมีความชัดเจนว่าในบรรยากาศของความรักความอบอุ่นนะที่จริงก็ยังสัมผัสนะฮะเราจะเห็นว่าสัมผัสกับเวทนาเนี่ย แล้วความสัมผัสแล้วมันอบอุ่นมันเกิดสุขเวทนา ถ้าถึงจุดนั้นขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาเนี่ย เราจะใช้ไอ้สัมผัสที่อบอุ่นแล้วเกิดสุขเวทนาเนี่ย เป็นเครื่องมือในการ ลงโทษเขาได้โดยเขาไม่โกรธ เขาก็อยากให้ลงโทษเขาแล้วก็ถ้าลงโทษแล้วเขาจะได้เป็นสุข ถ้าไม่ลงโทษเขาจะทุกข์นะฮะ สำหรับคนที่รักเขามุ่งหวังดีต่อเขาแล้วเขาไปทำให้เราผิดหวัง เขาก็อยากให้ลงโทษ เพราะเขารู้สึกผิดฝังอยู่ภายในจิตใจ เพราะกระบวนการตรงนี้ลองสังเกตว่ากระบวนการสาดน้ำลูกยอกอไฟเป็นกระบวนการสัมผัสเวทนา ก็เรียกว่าอะไรล่ะอายตนะผัสสะเวทนานะ ลงมาทั้งหมดเลย พอถึงจุดหนึ่งมันเกิดตัณหา คืออยากให้เฆี่ยน อยากให้ลงโทษอยากให้ตำหนิติเตียน คือตัณหามันใช้สร้างสรรค์ได้นะมันไม่ได้ใช้ทำลายทั้ง 100% เนี่ย มันอยู่ที่ความเข้มข้นของมัน ไปใช้ในทางบวกก็ได้ใช้ในทางลบก็ได้ ตัวพวกนี้ใช้อาศัยไปมรรคผลนิพพานอย่างไรเลย ที่ท่านแสดงไว้ว่าตัณหังนิสายะตัณหาปหาตปาอาศัยตัณหากละตัณหา เพราะในผัสสะมันจึงก็มีหก จักขุสัมผัสชาเวทนา คือจักขุสัมผัสนะฮะก็เรียกตามอายตนะภายใน ก็ต้องลงว่าหกจักขุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสมโนสัมผัสพูดง่ายๆว่าสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่เวทนามันก็ออกมาเป็นหกเหมือนกัน เรียกเต็มยศเลยจักขุสัมผัสชาเวทนาความเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้นประจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย แล้วมันออกมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นไม่ทุกข์ไม่สุขแล้วออกมาละเอียดพิสดารมากนะฮะแต่เรานี่เรายังไม่ถึงเวลาจะพูดเรื่องเวทนาก็ออกมาพิสดารมาก เวทนาจะถึง108ยังมีได้ นับไปนับมาเนี่ยกลายเป็นเวทนา108แล้ว เพราะตรงนี้มันจะเป็น ตัวมันเองนะฮะตัวมันเองเนี่ยมันก็จริงๆก็เป็นกลางๆคือเราคิดเอาเองนะฮะ เป็นสุขเป็นทุกข์เราลองสังเกตว่ามันไม่ใช่ยุติ ไม่ใช่ยุติว่าอย่างนี้สุขอย่างนี้ทุกข์ เช่นเรานั่งในห้องหนึ่งเนี่ย คนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าอากาศพอดีคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเย็นไปคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ายังร้อนอยู่ เห็นไหมเพราะเวทนามันต่างกันทั้งๆที่อุณหภูมิแล้วนี่เท่ากัน เอามิเตอร์มาวางเนี่ยอุณหภูมิเท่ากัน แต่ว่าถามผิวคนความรู้สึกของคนปรากฏว่าต่างกัน นั้นแสดงว่าเวทนาเนี่ยที่จริงมันก็สักแต่ว่าเวทนาแต่นั่นเอง แต่เราก็ปรุงคิดปรุงของมัน แล้วก็เกิดอาการต่างๆขึ้นมา ก็กลายเป็นกระบวนการที่ไหลต่อเนื่องกันไป เรื่องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี